สวัสดีค่ะ มาพบกับครูวัลย์กับหน่วย ฉันรักฤดูหนาว วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 23 เดือนธันวาคม 2564 นะคะ วันนี้ครูวัลย์จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่อง ข้อควรปฏิบัติในช่วงที่อากาศหนาวนั่นเองค่ะ อุ๊ยหิมะตกด้วยนะเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ข้อควรปฏิบัติในช่วงที่อากาศหนาวนะคะ ข้อที่1เลย เราควรสวมใส่เสื้อผ้าให้หนาๆนะคะ สวมใส่เสื้อผ้าที่หนาจะได้ทำให้ร่างกายของเรานั้นอบอุ่นยังไงล่ะคะ นี่เลยค่ะ คุณแม่ก็สวมเสื้อกันหนาว สวมหมวก สวมผ้าพันคอ สวมถุงเท้า สวมถุงมือ น่ารักมากเลยเนาะ จะได้มีร่างกายที่อบอุ่นค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อควรปฏิบัติในช่วงที่อากาศหนาว อากาศหนาวๆเนาะ เราก็นึกถึงการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ทำไมถึงต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เพราะจะทำให้เรามีร่างกายที่แข็งแรง ทานอาหารให้หลากหลาย ครบทั้ง5หมู่เลยนะ ที่เราเรียนเรื่องอาหารดีมีประโยชน์ ทาน อาหารหมู่ที่1ได้แก่พวกเนื้อสัตว์ต่างๆ ไข่นม อย่างนี้นะคะ หมู่ที่2ทานข้าวแป้งเผือกมัน หมู่ที่3เราควรทานผักด้วยนะ เด็กๆจะได้มีการระบบขับถ่ายที่ดีขึ้นนะคะ หมู่ที่4ทานผลไม้ มีวิตามินหรือเกลือแร่ต่างๆมากมายเลย และหมู่ที่5ก็คือพวกไขมันต่างๆนะคะ ทานให้หลากหลายครบทั้ง5หมู่เลยนะคะ เราจะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อควรปฏิบัติในช่วงที่อากาศหนาว เราก็ควรจะดื่มน้ำที่อุ่นๆนะคะ หรือเครื่องดื่มที่อุ่นๆ เพราะจะทำให้ร่างกายนั้นของเราอุ่นมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่เลยทานอาหารที่อุ่นๆ แต่ต้องให้อุ่นนะ แล้วก็เป่าก่อนดื่มนะลูกนะ ปากจะได้ไม่พองนะคะ ดื่มเครื่องดื่มอุ่นๆ นมอุ่นๆก่อนนอน โอวัลตินอุ่นๆ อย่างนี้นะคะ ร่างกายของเราจะได้อบอุ่นนั่นเองค่ะ ต่อไป ข้อควรปฏิบัติในช่วงที่อากาศหนาวที่สำคัญเราก็ต้องออกกำลังกายด้วยนะคะ การออกกำลังกายนั้นนอกจากจะทำให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรงนี่พอร่างกายแข็งแรงแล้ว เราก็จะทำให้เนี่ยเราขยับร่างกายใช่ไหมร่างกายเราจะได้อุ่นขึ้น ขยับเขยื้อนร่างกายวิ่งเตะบอลหรือแม้แต่การเล่นโยคะเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรงและมีร่างกายที่อุ่นขึ้นนั่นเองค่ะ ว้าว ตีลังกา 360 องศาเลยนะคะ ออกกำลังกายสม่ำเสมอทำให้ร่างกายแข็งแรงและทำให้ร่างกายนั้นอุ่นขึ้นนั่นเอง นี่คือข้อปฏิบัติในช่วงที่อากาศหนาวๆนะคะ เอาละ โอเค และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ข้อปฏิบัติในช่วงที่อากาศหนาวๆก็คือการอาบน้ำอุ่นนั่นเอง อาบน้ำอุ่นแทนน้ำเย็นๆนะคะ จะทำให้เด็กๆนั้นอาบน้ำได้อย่างสบายใจไม่หนาวใช่ไหม บางคนรีบมากเลย วิ่งผ่านน้ำก็ยังได้เลยเนาะ อากาศเย็นๆ เอาต้องอาบน้ำอุ่นนะคะ ทั้งชายทั้งหญิงเลยภาพน่ารักจังเลย การอาบน้ำทำให้ร่างกายเราสะอาดสะอ้านนะคะ การอาบน้ำอุ่นแทนน้ำเย็นจะทำให้เด็กๆนั้นตัวไม่หนาวเกินไปไม่เย็นเกินไปนะคะ อ่ะ จบแล้วง่ายนิดเดียวเลยนะคะ ข้อควรปฏิบัติในช่วงฤดูหนาวเด็กๆทำได้แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ขอให้เด็กๆปลอดภัยนะลูกนะ ผ่านช่วงอากาศที่หนาวเย็นไปได้นะลูกเนาะ ปฏิบัติตนให้ถูกต้องเหมาะสมและพบกับครูวัลย์ได้ใหม่นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ